โลกทุกวันนี้หมุนเร็ว ไม่หยุดนิ่ง พร้อมๆกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่เพิ่มขึ้นตามการโคจรของมัน ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างโรคระบาด ความท้าทายที่รอมนุษยชาติอยู่ ปัญหาเชิงสังคมและการเมือง ที่หลายเสียงไม่ถูกรับฟัง ปัญหารายวันอย่างเศรษฐกิจ หรือปัญหารอบตัว ทุกปัญหาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เป็นเรื่องรอไม่ได้ โลกปัจจุบันจึงต้องการนโยบายที่ตอบโจทย์ความท้าทายที่เราทุกคนกำลังเผชิญ สภาพัฒน์กับ UNDP ร่วมกันก่อตั้งห้องปฏิบัติการนโยบาย ชื่อว่า Thailand Policy Lab นโยบายคือตัวกำหนดความเป็นไปได้ในสังคม ชีวิตที่ดีจึงเริ่มต้นที่นโยบายที่ดี แล้วนโยบายที่ดีเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมเชิงนโยบาย นวัตกรรมเชิงนโยบายจะนำเครื่องมือใหม่ๆ และวิธีการใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ เพื่อเข้าถึงปัญหาและเข้าใจความต้องการของประชาชนมากขึ้น เกิดเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้ลองผิดลองถูก เพื่อร่วมออกแบบนโยบาย เราเรียกพื้นที่นั้นว่า Policy Lab วิธีการทำนโยบายบนพื้นที่ของ Policy Lab ไม่ได้ตายตัวหรือมีสูตรสำเร็จ แต่มีหัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมของสังคมและประชาชน นี่คือหนึ่งในกระบวนการของ Thailand Policy Lab ก่อนที่จะแก้ปัญหา ต้องค้นหาต้นตอปัญหาและทำความเข้าใจก่อน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น จับ keyword ความคิดเห็นของคนบนโลกออนไลน์ จนถึงทีมงาน Thailand Policy Lab ค้นคว้าวิจัยเพื่อค้นเจอและเข้าใจปัญหา จากนั้นเข้าใจปัญหาเชิงลึกกับคนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด แล้วจึงทำแผนผังเพื่อเข้าใจปัญหาเชิงระบบว่า ขอบเขตของปัญหาคืออะไร มีใครเกี่ยวข้องบ้าง เมื่อเข้าใจปัญหา จึงเข้าสู่กระบวนการสำคัญ นั่นคือการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาและการทดลอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่ถ้าคุณเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับปัญหานั้น Thailand Policy Lab จะชวนคุณมาออกแบบนโยบายด้วยกัน เพราะเสียงของคุณจะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ข้อมูลที่ได้มาจากการรับฟัง และระดมสมองจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง จะถูกพัฒนามาเป็นชุดแนวทางการแก้ปัญหา ชุดแนวทางนั้นจะถูกนำไปทดลองในพื้นที่ที่ไม่ส่งผลกระทบวงกว้าง เพื่อให้ได้ข้อพิสูจน์ที่ชี้ให้เห็นว่า นโยบายที่ออกแบบมาสามารถแก้ปัญหาได้จริง หรือมีข้อดีข้อเสียอย่างไรกับประชาชน หากผลทดลองเป็นไปในทางที่ดี Thailand Policy Lab จะส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดนโยบายที่ได้ใช้จริง นโยบายที่เข้าใจและเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น จะเกิดขึ้นได้ หากทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมที่ Thailand Policy Lab ที่ที่สร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของคน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมให้ทุกคนเป็นนักออกแบบนโยบาย ที่ที่สร้างสังคมแห่งนวัตกร เพื่อให้ได้มาซึ่งความคิดใหม่ๆ ที่ที่สื่อสารให้คนเข้าใจว่านโยบายเป็นมากกว่าเรื่องของข้อปฏิบัติ แต่คือชีวิตของคุณ ที่ที่สร้างนโยบายที่ต่อสู้กับความกลัว และจุดประกายแห่งความหวัง มันคงจะดี ถ้าเรามีสาธารณูปโภคที่ตอบโจทย์วิถีชีวิต ซึ่งเกิดจากการฟังปัญหา มันคงจะดี ถ้าเรามีเศรษฐกิจที่ดี และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันคงจะดี ถ้าเรามีโอกาสเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน ทั้งการงาน การศึกษา อีกมากมายที่ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม มันคงจะดี ถ้าเรามีสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วมออกแบบไปพร้อมกัน และมันคงดีที่สุดที่นโยบายนั้นมาจากเราทุกคน หากคุณมองเห็นว่าชีวิตที่ดีกว่าเกิดขึ้นได้ด้วยนโยบายที่ดี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ thailandpolicylab.com